สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Accessory to Car นะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องปลั๊กไฟ Mitsubishi สำหรับวิทยุใหม่ค่ะ หน้าตาปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะใช้กับรถตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2020 ขึ้นไปค่ะ จะใช้กับรุ่นไททันปี 2014 ถึง 2020 ขึ้นไปเป็นบางรุ่น Pajero ปี 2014 ถึง 2020 ขึ้นไปเป็นบางรุ่น Xpander ปี 2014 ถึง 2020 เป็นบางรุ่น ที่เป็นบางรุ่นเพราะรถที่ติดมากับโรงงานบางตัวไม่เหมือนกันค่ะ นี่คือตัวอย่างปลั๊กอีกรุ่นนะคะ รถบางรุ่นอาจจะใช้ปลั๊กทางซ้ายหรือขวา ปลั๊กใดปลั๊กหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนปลั๊กหัวดำนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะใช้กับวิทยุ Android เท่านั้น ส่วนวิทยุยี่ห้ออื่นเช่น JVC Pioneer Kenwood ส่วนสีของสายไฟจะต่อเหมือนกันหมดค่ะ เรามาดูสีของสายไฟกันเลยนะคะ สีเหลืองแบตเตอรี่ 12 โวลต์สำหรับต่อกับสายไฟที่พ่วงมาจากแบตเตอรี่เพื่อนำไฟออกมาเลี้ยงวิทยุด้วยกำลัง 12 โวลต์ค่ะ สีม่วงและม่วงคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหลังขวาค่ะ สีเทาและเทาคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหน้าขวาค่ะ สีขาวและขาวคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหน้าซ้ายค่ะ สีเขียวและเขียวคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหลังซ้ายค่ะ สีม่วงคาดขาวคือเส้นไฟถอยเพื่อต่อกับกล้องตัดภาพเมื่อเวลาเข้าเกียร์ถอยค่ะ สีเขียวอ่อนคือเส้น Parking Brake สีแดง ACC สายต่อสวิตช์กุญแจ เมื่อดับเครื่องวิทยุก็จะตัดไฟและดับลงพร้อมระบบในรถค่ะ สีฟ้าคือสายไฟเลี้ยงเสาอากาศ สีฟ้าคาดขาวสำหรับต่อรีโมทแอมป์ค่ะ สีส้มคาดขาวคือ Push Start สำหรับต่อไฟเลี้ยงไปที่ปุ่ม Start ค่ะ สีน้ำตาลคือเส้นคีย์1ค่ะ สีดำ ground เป็นไฟลบสามารถต่อกับตัวถังหรือต่อเข้ากับปลั๊กวิทยุได้เลยค่ะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ